การตรวจสอบสภาพของอิเล็กโทรด 1.1 Potential Slope เปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีเพื่ออุ่นเครื่อง ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นให้สะอาดและซับให้แห้งด้วยกระดาษนุ่ม ปรับเครื่องให้พร้อมทำงานด้วย Working Standard Buffer pH 7.0 และ 4.0 จุ่มอิเล็กโทรดในสารละลาย Working Standard Buffer pH 4.0 พร้อมบันทึกค่า pH ทำซ้ำกับสารละลาย Working Standard Buffer pH 7.0 คำนวณค่า Maturate Slope และ Relative Slope ได้ดังตารางนี้ จากการทดสอบพบว่าได้ค่า Relative Slope เท่ากับ 96.720% ถือว่าผ่าน เนื่องจากค่า Relative Slope มีค่ามากกว่า 95% Junction Potential วิธีการ ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นให้สะอาดและซับให้แห้งด้วยกระดาษนุ่ม ปรับเครื่องให้พร้อมทำงานด้วย Working Standard Buffer pH 7.0 และ 4.0 จุ่มอิเล็กโทรดในสารละลาย Working Standard Buffer pH 7.0 และบันทึกค่า pH ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นให้สะอาดและซับให้แห้งด้วยกระดาษนุ่ม จุ่มอิเล็กโทรดในสารละลาย Working Standard Buffer pH 7.0 ที่เจือจาง 10 เท่า และบันทึกค่าของ pH จากการทดสอบ Junction Potential พบว่า ในการทดสอบนี้ถือว่าผ่าน เนื่องจากค่า pH ของสารละลายที่เจือจางสูงกว่าค่า pH ของสารละลายก่อนเจือจาง ซึ่งไม่เกิน 0.20 บวกลบ 0.5 Diaphragm of Electrode ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นให้สะอาดและซับให้แห้งด้วยกระดาษนุ่ม ตั้งอุณหภูมิตามที่กำหนดบนขวดสารละลายบัฟเฟอร์มาตรฐานที่เลือกใช้ ปรับเครื่องให้พร้อมทำงานด้วย Working Standard Buffer pH 7.0 และ 4.0 จุ่มอิเล็กโทรดในสารละลาย Working Standard Buffer pH 10.0 ซึ่งบรรจุในภาชนะที่คนกวนได้ ทำซ้ำอีกครั้งโดยจุ่มอิเล็กโทรดในสารละลาย Working Standard Buffer pH 10.0 ที่ไม่มีคนกวน พร้อมบันทึกค่า pH จากการทดสอบ Diaphragm of Electrode พบว่า ผลการทดสอบได้ค่า Difference pH ได้เท่ากับ 0.05 ดังนั้นจึงถือว่าไม่ผ่าน เพราะค่า Resolution ของเครื่องเกินบวกลบ 0.001 การตรวจสอบความถูกต้องของการวัด pH ล้างอิเล็กโทรดด้วยน้ำกลั่นให้สะอาดและซับให้แห้งด้วยกระดาษนุ่ม ตั้งอุณหภูมิหรือตามที่กำหนดบนขวดสารละลายบัฟเฟอร์มาตรฐานที่เลือกใช้ ปรับเครื่องให้พร้อมทำงานด้วย Working Standard Buffer pH 7.0 และ 4.0 อ่านค่าของ pH ของ Reference Standard Buffer pH 4.0 และ 7.0 ทำซ้ำอีก 2 ครั้ง จากนั้นปรับเครื่องให้พร้อมทำงานด้วย Working Standard Buffer pH 7.0 และ 10.0 อ่านค่าของ pH ของ Reference Standard Buffer pH 7.0 และ 10.0 ทำซ้ำอีก 2 ครั้ง การตรวจสอบความถูกต้องของการวัดค่า pH ได้ค่าต่างๆ ดังตารางด้านล่างนี้